ก็แกะเสร็จแล้วนะครับ โอเคนี่แกะได้แล้ว
ปลาแหนม น้อง
เป่าเลยน้องเป่าเองนะนี่ลูกเล็กนะครับ น้องก็อาจจะเป่าได้ง่ายหน่อย
ปังปัง
เมื่อกี้ลูกใหญ่เป่ายากมากเลย
นี่เป่าให้น้องหน่อย
อ่าเป่าลูกเล็ก โอเคครับก็เป่าเสร็จเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ไปเลย one two three
ได้แล้วครับ
อะ
ได้แล้ว
เออยังไม่ปล่อยเลยได้แล้ว ปล่อยก่อนปล่อยก่อน one two โอเคไม่ติดเลยนึกว่ามันจะไปสูง น้องปล่อยลงต่ำ
ได้
ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะปล่อยปล่อยเลยครับ เป่าเลยเป่าสูงปล่อยสูงสูง ปล่อยเลย
ได้แล้วครับ
one two three ไป อู้พุ่งมาตรงนี้
มาเอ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 าใหม่ใหม่
โอเค คลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากอย่าลืมกด
กด
กดไลค์กดกระทืบไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับบ๊ายบาย
คลิป
เอ้ายังไม่เสร็จเลยกด